How to buy TJ CARGO 1688 เถาเป่า สั่งซื้อสินค้าจากจีนกับ TJ CARGO วิธีการสั่งซื้อสินค้าและการชำระสินค้าผ่านทางเว็บไซต์ TJ CARGO ขั้นตอนที่ 1 ไปที่หน้าเว็บไซต์เถาเป่าหรือ 1688 ที่สำคัญอย่าลืมกดแปลภาษานะครับ ขั้นตอนที่ 2 เลือกสินค้าที่ท่านต้องการ จากนั้นคัดลอก URL ในหน้าเว็บไซต์เถาเป่าหรือ 1688 ขั้นตอนที่ 3 กลับมาที่หน้าเว็บไซต์ TJ CARGO จากนั้นไปที่ช่องค้นหาวาง URL ที่เราคัดลอกมา จากนั้นกดค้นหา ขั้นตอนที่ 4 รอหน้าเว็บไซต์ค้นหาสินค้าสักครู่ หลังจากนั้น TJ CARGO จะแสดงสินค้าแบบเดียวกันกับที่หน้าเว็บไซต์เถาเป่าและ 1688 ขั้นตอนที่ 5 ให้เราทำการเลือกจำนวนสินค้า สี หรือตัวเลือกที่ต้องการจะสั่ง เมื่อเลือกเสร็จ TJ CARGO จะคำนวณค่าใช้จ่ายต่อชิ้นให้ทันที หลังจากนั้นสินค้าจะเข้าไปอยู่ในหน้าตะกร้าของเรา ให้เราคลิกดำเนินการสั่งซื้อ ขั้นตอนที่ 6 จะเข้าสู่หน้าสั่งซื้อ ให้เราทำการเลือกวิธีการขนส่งสินค้า ทางรถหรือทางเรือ ตรวจสอบที่อยู่ผู้รับสินค้าของท่านเองให้เรียบร้อย จากนั้นกดสั่งซื้อ หลังจากนั้นจะเข้าสู่หน้ารายการสั่งซื้อที่ได้รับ จะแสดงข้อมูลต่างๆของใบสั่งซื้อ ถือเป็นอันเสร็จสิ้น สั่งซื้อสินค้าจากจีนผ่าน TJ CARGO สะดวกรวดเร็ว ประหยัด ลดต้นทุน เพิ่มกำไร สั่งซื้อได้เลยที่ TJ CARGO.